คุณสองเจ็ดหนึ่งสองบอกว่า อยากให้พ่อครูช่วยด้วยครับผมก้าวไปในทางอบาย ก็ก้าวไม่ออก จิตมันไม่ไป จะก้าวไปทางสูงขึ้นโลกุตระก็ก้าวไม่ออกฝืดมาก เลยเป็นขยะอวกาศครับ <laughs> อ่าก็คนที่ตกอยู่ในระหว่างอย่างที่คุณสองเจ็ดหนึ่งสองเป็นเนี่ยมี มีจริง เพราะฉะนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆคุณกำลัง ชั่งตวงวัด ชั่งตวงวัดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเห็นทั้งคู่เลยว่าไอ้นู่นก็ไม่น่าไปไอ้นี่ก็น่ามาแต่ทำไมมันมายังไม่ได้ นะ มันกำลังตกหลุม อวกาศ ไม่มีพลังงานของตัวเองแล้วแต่ว่ามันจะถูกพัดไปทางไหนทางไหน นะตอนนี้มันก็เลยเนี่ยอย่างที่คุณว่ามันเป็นขยะอวกาศ นะมันถูกอวกาศแล้วแต่พลังงานอะไรมันจะดันไปทางไหนเมื่อไปเคว้งคว้างเคว้งคว้าง นะ ไม่ไม่ไม่ต้องตกใจหรอก มันมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ อ่า อ่าที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วว่า หนึ่ง จงมีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี อ่าอันนี้แหละ คุณจะต้องมองให้ออกว่ามิตรดีนะคือกลุ่มไหน อันนี้เป็นสิ่งตัดสิน ถ้าคุณเองว่ามิตรดีไปอยู่กับโลกีอ้าวก็เป็นเรื่องของคุณก็จริงนะจริงใจของคุณเลือก แต่เห็นว่ามิตรดีคือพวกที่มาอยู่กับโลกุตระ คุณก็ต้องชัดเจน มิตรดีสหายดี และคุณก็ต้องทำใจให้ยินดี เมื่อเห็นว่ามิตรดีสหายดีนี่เขาเริ่มต้นด้วยศีล เพราะฉะนั้นใน สุริยปยาน เจ็ดเนี่ย มีมิตรดี นะแล้วก็มีศีล นะศีลก็ชัดเจนอยู่แล้วของพระเจ้านั้นเอาแต่ศีลห้าเป็นเบื้องต้นคุณเองคุณชัดเจนไหมศีลห้านี่คุณเองคุณสามารถปฏิบัติแล้วบรรลุมรรคผลเป็นอย่างไร ตั้งแต่โสดาบันในศีลห้าเนี่ยเป็นโสดาบัน ถ้าคุณมีภูมิปัญญาพอเห็นว่าเอออย่างนี้มันก็จะง่ายแต่ถ้ายังไม่มีก็ต้องยึดมิตรดีไว้ก่อน แล้วก็ยินดีในทิศทางที่มิตรดีที่พาเป็นได้แม้จิตมันยังไม่ยินดีคุณก็จะต้องพยายาม ทำให้มันยินดีถ้าไม่มีความยินดีนี้สนับสนุนมันไม่มานะเมื่อมาแล้วมีความยินดีแล้ว จึงจะเข้ามาศึกษา อัตตา นี่เป็นสุริยปยานสี่ นะพอยินดีแล้วจะมาศึกษาอัตตาซึ่งอาตมามั่นใจว่าอัตตามีสาม มาเรียนรู้จริงๆเลยโอราริกะอัตตามโนมยอัตตาและอรูปอัตตามาจริงๆเลยจะชัดเจนในอัตตาสามนี้แล้วเราก็จะกำจัดความเป็นอัตตาออกไปได้จริงๆนะ นี่ก็จะเข้าใจว่าเออเราจะต้องเชื่อเรื่องเห็นจริงว่า ไม่ไปเข้าใจผิดว่าก็พระเจ้าตรัสแล้วไงว่าสัพเพธัมมาอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนไม่มีใจของตัวของตน แล้วจะไปหลงว่ามีอัตตาอยู่ทำไมก็ไม่ได้หลงมันมีความจริงนะมาศึกษาอัตตาที่คนที่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ เราก็ต้องอย่านึกว่าเราเองไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเราเป็นอนัตตาแล้วแต่คนหลงหลงตัวอย่างนั้นก็ ก็จบแล้วจบเพ จบเพก็มันก็ไปไม่รอดนะ นะเพราะงั้นต้องศึกษาดีๆว่าอย่าไปหลงว่าเราไม่มีอัตตา โดยมีตรรกะเท่านั้นว่าสัพเพธัมมาอนัตตา ทุกอย่างก็ไม่มีอัตตาแล้วก็เข้าใจแล้วนี่เป็นมวยหลงใครยังหลงมีอัตตาอยู่เห็นมา มันก็คือคนมีอัตตาสิฉันไม่หลงแล้วฉันได้แต่ตรรกะ นั่นแหละเพราะอัตตาไม่ใช่ตรรกะ อัตตามันยังเข้าไม่ถึงมันยังไม่สัมปทายังเข้าไม่ถึงอัตตา จริงๆแล้วเยอะเป็นแค่อัตตวาทุปาทานยึดได้แค่วาทะเท่านั้นด้วยจริงๆคุณยังไม่เคยสัมผัสความเป็นอัตตาเลย ของคุณเองนั่นแหละคุณยังไม่เคยสัมผัสความจริงที่เป็นอัตตาของตัวคุณเองเลยคุณยังไม่มีความรู้ ยังไม่มีปัญญาที่จะรู้ว่าอัตตามันคืออะไร นะยังไม่เข้าใจยังตีไม่แตก คุณก็จมอยู่กับอัตตาเนี่ยได้แต่วาทะได้แต่ลัทธิได้แต่ความเข้าใจได้แต่ตรรกะ นะ เพราะงั้นก็มาศึกษาดีๆจากอัตตาแล้วถึงจะเปลี่ยนทิฏฐิ นะในสุริยปยาน เจ็ดนะถึงจะเปลี่ยนทิฏฐิ มาเป็นทิฏฐิทาง ทางทางอีกทางหนึ่งต้องมาศึกษาความเห็นให้สัมมาสมาธิฏฐิทางนี้ให้ได้ นะ เมื่อไม่ไม่ไม่เปลี่ยนคุณเปลี่ยนทิฏฐิไม่ได้คุณก็ไม่มีทางมาอีกเหมือนกัน ก็ต้องมาเรียนรู้เปลี่ยนทิฏฐิให้ได้ เป็นนิทิฏฐิทางที่มหามิตรดีสหายดีนี่แหละ แล้วก็ปฏิบัติไป อย่าประมาทเป็นอันขาดตัวนี้สำทับเลยประมาทไม่ได้ต้องเอาจริงเอาจังต้อง พยายามมุ่งมั่น นะจนกว่าคุณจะโยนิโสมนสิการเป็น อาตมาใช้ภาษาไทยง่ายๆ คนเรานึกว่าตัวเองโยนิโสมนสิการเป็นยัง ทำใจในใจยังไม่เป็นหรอก แล้วก็ไปแปลโยนิโสมนสิการว่าเป็นการพิจารณา เป็นความเอาใจใส่เฉยๆพิจารณารู้ๆเฉยๆโยนิโสมนสิการคือการแค่รู้ไม่ใช่ การปฏิบัติประพฤติเปลี่ยนแปลงจิตใจเราเองเลยทำจิตใจของเราให้เป็นจิตใจที่เปลี่ยนแปลงเป็นจิตใจโลกุตระเลยทำเป็น เข้าถึงการทำ จิตในจิตใจในใจมนสิการอย่างถึงที่เกิด อย่างท่องแท้ มันละเอียดแยบคายมาก อ่าต้องรู้จิตเจตสิกนี่แยบคายมากอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นจะต้อง ต้องมีญาณปัญญาแน่ๆแล้วว่าเลือกโลกุตระภูมิหรือว่าชาวโลกุตระ กับชาวโลกียะกลุ่มโลกุตระกับกลุ่มชนโลกียะ เลือกให้ออก ถ้าคุณเลือกไม่ออกก็ไม่รู้จะว่าไงเพราะคุณต้องเป็นปัญญาของคุณเองเป็นความเฉลียวฉลาดของคุณเอง คุณต้องเฉลียวฉลาดของคุณเอง คุณเลือกอย่างไรก็ไม่มีใครไปบังคับได้มันก็อยู่ที่ปฏิภาณปัญญาของแต่ละคนนะ คุณไม่ต้องใจร้อนนะคุณขณะนี้คุณเข้าใจแล้วคุณได้รู้จัก คุณเองคุณจะใจร้อนเกินตัว ตัวตัวเองเกินความจริงของตัวเองเท่านั้นเอง นะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นภาคเพียรปฏิบัติแล้วกัน ภาคเพียรปฏิบัติศึกษาถ้ารู้ว่ามิตรดีสหายดีคุณแน่ใจมิตรดีสหายดีกลุ่มไหนอยู่กับกลุ่มนั้นไปและปฏิบัติตามไปเรื่อยใกล้เขาไว้หรือมาอยู่ในหมู่เลย เป็นไปได้ถ้ายังห่างอยู่ไม่พยายามใกล้ หล่นตกหล่นแน่
ดูเหมือนว่าข้อสำคัญข้อหนึ่งคือฉันทะสัมปทา
ใช่ต้องยินดีในที่
ถ้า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 ใจร้อนนี่ก็ยิ่งห่าง
อ่า
ยิ่งยิ่งยิ่งไปใหญ่เลย
ใช่ต้องต้องยินดีอยู่เสมออย่าเบื่อหน่ายอย่า ไม่เอาแล้วมันก็เลิกเลย นะ